ธิดาเป็นลูกสาวคนเดียวของกำนันอ่ำกับคุณนายสายพิน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้นับร้อยไร่หรือเงินทองนับสิบสิบล้านผู้ที่จะครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดต่อไปก็หนีไม่พ้นเธอ เมื่อร่ำเรียนจบปริญญาจากเมืองกรุงหญิงสาวจึงไม่คิดจะออกไปทำงานเป็นลูกจ้างใครจึงกลับมาอยู่ที่บ้านอย่างแสนสบายนั่งนั่งนอนนอนไปวันๆ 1. จวบจนกระทั่งเธออายุอานามก็จวนเจียนจะเข้าเลข3แล้วความทุกข์อย่างหนึ่งก็เข้ามาเยือนโดยไม่ได้ตั้งตัว นั่นคือบรรดาญาติญาติพ่อแม่ต่างพากันรุมล้อมถามหญิงสาวอยู่เสมอๆว่า เมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะแต่งงานสักที เมื่อไหร่จะหาลูกเขยมาให้แม่ เมื่อไหร่จะหาหลานเขยมาให้ยาย ธิดาถูกถามถึงเรื่องนี้ซ้ำๆจนเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติจริงๆเพราะเรื่องหาผู้ชายมาเป็นสามีนั้นเธอเองก็จนปัญญาเหลือเกิน เรื่องนี้จะโทษหญิงสาวแต่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้หากจะโทษก็คงโทษที่เธอเกิดมาเป็นลูกกำนันอ่ำผู้มีหนวดเคราเสริมใบหน้าให้ดุดันอีกทั้งผู้เป็นพ่อยังเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นนายพรานเก่าผู้เกรียงไกร จึงทำให้ไม่มีผู้ชายคนใดกล้าเข้ามาจีบลูกสาว วันนี้แม่จะไปทำบุญไปกับแม่ไหมจะได้ไปขอให้เนื้อคู่มาเจอแกเร็วๆคุณนายสายพินชักชวนลูกสาวขณะที่นั่งรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน โทษแม่หนูกับแม่ตลอนลอนไปขอพรมาจะร้อยวัดแล้วไม่เห็นมีหมาตัวไหนโผล่หน้ามาเป็นลูกเขยแม่สักคน ธิดาโพล่งออกมาขณะที่ใช้ส้อมเขี่ยเขี่ยอาหารในจานเพราะเมื่อเริ่มเข้าสู่การสนทนาเรื่องเนื้อคู่ก็ทำให้เธอรู้สึกไม่อยากอาหารขึ้นมา ปากเสียไม่เชื่อแกก็อย่าลบหลู่ คนเป็นแม่ถลึงตาเอ็ดลูกสาวที่อายุปาจะเข้าเลข3แล้วแต่ยังชอบทำตัวเหมือนเด็กสาวอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเลี้ยงลูกอย่างตามใจและไม่ยอมให้ลูกออกไปทำงานนอกบ้านจึงทำให้ลูกสาวไม่ยอมโตเป็นผู้ใหญ่สักที ไม่เห็นต้องไปวัดให้เสียเวลาเลยจับมันแต่งงานกับลูกเพื่อนพ่อก็สิ้นเรื่อง กำนันอำเอ่ยออกมาอย่างเผด็จการ ไม่เอาหรอก ธิดารีบปฏิเสธเสียงหลงเพราะเธอเคยเห็นลูกชายเพื่อนพ่อแต่ละคนไม่เอาไหนทั้งนั้นถ้าหัวไม่ล้านพุงก็โตถ้าพุงไม่โตก็เป็นลูกแง่ไม่เอาไหนสักคนใครจะอยากแต่งงานด้วย แกก็อย่าเลือกมากนักสิจะรอให้ฉันตายก่อนหรือไงแกถึงจะมีผัว ยายบุญผู้ที่นั่งเป็นประธานอยู่หัวโต๊ะอาหารส่งเสียงขึ้นมาบ้าง ทำให้หลานสาวถึงกับหน้าสลดลงไม่ใช่ว่าเธอเลือกมากแต่ตัวเลือกไม่ค่อยจะมีต่างหากวันๆก็อยู่แต่ในบ้านเพราะไม่ได้ทำงานจึงไม่ค่อยได้เจอผู้ชาย ถ้าขืนอยู่บ้านต่อไปนอกจากจะไม่ได้สามีแล้วเธอคงต้องเป็นประสาทตายแน่ๆดังนั้นธิดาจึงลุกออกจากโต๊ะอาหารทันที อ้าวแล้วนั่นแกจะไปไหน คุณนายสายพินรีบทักท้วงลูกสาว ไปหาลูกเขยมาให้แม่ไง พูดจบธิดาก็รีบลงจากเรือนไปทันที หญิงสาวขับรถเก๋งญี่ปุ่นคันใหม่ที่เพิ่งถอยออกมาไปหาเอิงซึ่งเป็นเพื่อนสมัยที่เรียนมัธยมด้วยกัน เมื่อลูกสาวลุกออกจากโต๊ะอาหารเช้าแล้วกำนันอ่ำจึงรวบช้อนของตนเองไว้ข้างจานแล้วยกแก้วน้ำข้างตัวขึ้นดื่ม คุณนายสายพินเห็นท่าทีของสามีเช่นนั้นจึงทักขึ้นว่า เอาอิ่มแล้วหรือพี่อ่ำ อิ่มแล้ววันนี้นัดกับไอ้สิงเอาไว้ กำนันอ่ำบอกภรรยาขณะที่ลุกขึ้นไปคว้าเอาปืนยาวที่ข้างฝาเรือนแล้วฉวยเอาหมวกเบเรมาสวม จะไปล่าใครหรือทำไมเอาปืนป่าด้วย คุณนายสายพินเห็นสามีนำปืนไปด้วยก็เริ่มไม่สบายใจเท่าใดนัก ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไอ้สิงห์มันบอกว่าไก่ของชาวบ้านที่อยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านถูกตัวอะไรก็ไม่รู้กัดตายหากไม่ตายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยวันนี้พวกข้าจึงนัดกันจะไปตามล่าไอ้ตัวกินไก่นั่น กำนันอำบอกภรรยาอย่างมาดมั่นนานแล้วที่นายพรานผู้เก่งกาจอย่างเขาไม่ได้จับปืนวันนี้มีเหยื่อมาให้ล่าถึงถิ่นเขาจึงรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษ ระวังตัวด้วยนะพี่ คุณนายสายพินตะโกนบอกสามีขณะที่เขาเดินลงบันไดหายออกไปจากเรือนอีกคน ฮัลโหลแกอยู่ที่ไหนฉันกำลังขับรถไปหา ธิดาพูดผ่านสมอลทอล์กขณะที่ใช้โทรศัพท์โทรหาเพื่อนสาวขณะที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปตามถนนลูกรังของหมู่บ้านสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าเขาเพราะจังหวัดที่เธออยู่ติดกับชายแดนจึงค่อนข้างที่จะทุรกันดาร อยู่ที่ร้านทำไมแกจะมาหาฉันเหรอ เสียงปลายสายตอบกลับฟังไม่ค่อยชัดนัก เพราะคลื่นโทรศัพท์ในจังหวัดนี้ไม่ค่อยมี สาวสวยที่เหยียบคันเร่งรถเต็มฝีเท้าตอบกลับสั้น ฮ่าฮ่า อะไรทำให้นางฟ้ากลางป่ากลางเขาเสด็จออกมาจากไพรได้จ๊ะ เสียงปลายสายล้อธิดาตามฉายาที่เพื่อนๆในแก๊งตั้งให้เพราะธิดาเปรียบดั่งลูกคุณหนูไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือการถูกเลี้ยงดูอย่างฟูมฟักเอาไว้กลางป่า เซ็งๆน่าอยากไปเดินช้อปปิ้งสักหน่อยเผื่อว่าจะเจอผู้ชายดีๆสักคนเอากลับไปฝากพ่อกับแม่จะได้เลิกถามหาลูกเขยสักที ธิดากรอกเสียงลงไปด้วยความหงุดหงิด คำพูดของเธอทำให้คนปลายสายส่งเสียงหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าหงุดหงิดเรื่องหาผัวไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมแกฮ่าฮ่า หยุดหัวเราะฉันเดี๋ยวนี้นะเอิงแกลองมาเป็นลูกคนเดียวแบบฉันดูสิจะได้รู้ว่ามันหนักใจแค่ไหนเพราะหากหาสามีไม่ได้ตระกูลฉันก็จะไม่มีคนสืบทอด จ้าจ้าไม่หัวเราะแล้ว ปลายสายพยายามกลั้นขำจากนั้นจึงรีบเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาว่ารีบมาเลยเดี๋ยวฉันขออนุญาตแม่ไปเพื่อนเธอสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วไปหาอะไรกินอร่อยๆกันเซ็ง ตามนั้นอีกสักประมาณ30นาทีฉันน่าจะถึงที่ร้านแกแล้วแหละ ธิดาบอก ร้านของเพื่อนอยู่ในตัวจังหวัดเป็นร้านเสริมสวยเล็กๆตั้งอยู่ระหว่างทางที่จะไปห้างสรรพสินค้าพอดี ณห้างสรรพสินค้าในตัวจังหวัด สองสาวสวยกำลังเดินช้อปปิ้งเลือกซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าและเครื่องสำอางกันอย่างสนุกสนาน สำหรับเอิงนั้นการมาเดินเที่ยวที่ห้างเป็นเพื่อนธิดาเป็นการแอบอู้งานที่ดีที่สุดที่แม่ของเธอบ่นไม่ได้เพราะแม่ของเธอเกรงใจกำนันอ่ำซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของครอบครัวเธอ จึงทำให้แม่ของเธอต้องเกรงใจลูกสาวของกำนันอ่ำไปด้วยและที่สำคัญธิดามักจะซื้อของและเลี้ยงข้าวเธอบ่อย ฮ่าฮ่า อุ๊ยชุดนั้นก็สวย เอิงชี้นิ้วไปที่หุ่นโชว์หน้าร้านเสื้อชุดนั้นเป็นชุดราตรีสีดำผ่าอกและผ่าหลังสุดเซ็กซี่ เธอว่าถ้าฉันใส่ชุดนี้แล้วจะดูดีไหม ธิดาเดินเข้าไปยืนข้างๆหุ่นแล้วโป๊ท่าคล้ายกับหุ่นให้กับเพื่อนสาวดู แม้คุณหนูธิดากลางไพรใส่อะไรก็สวยทั้งนั้นแหละค่ะก็เธอเกิดมาผิวพรรณขาวเนียนออกแบบนี้ที่สำคัญสะโพกก็งอนงามหน้าอกสะบึ้มพูดก็พูดเถอะเธอทั้งสวยทั้งรวยและเพียบพร้อมขนาดนี้ทำไมหาผัวไม่ได้วะ เอิงออกความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา นั่นสิผู้ชายดีๆมันตาบอดหรือไงนะ ธิดาบ่นออกมาขณะที่เดินไปอีกร้านเมื่อนึกถึงเรื่องมีสามีทีไรเธอก็อารมณ์เสียขึ้นมาทุกที ในขณะที่ทั้งคู่เดินกันไปแล้วคุยกันไปนั้นเสียงยายแก่ๆคนหนึ่งก็ดังขึ้น โอ้ไม่ไม่แม่หนูหยุดก่อนหยุดก่อน เสียงยานคังนั้นเหมือนล่องลอยมาจากที่แห่งใดสักแห่งหนึ่ง มีใครเรียกพวกเราไหมแก ธิดาชะงักเท้าแล้วหันไปถามเพื่อนข้างๆที่กำลังดูดน้ำหวานในแก้ว อะไรเหรอ เอิงเงยหน้าขึ้นจากของกินสีหน้าเหลอหลาเพราะเธอห่วงกินมากกว่าสิ่งอื่นรูปร่างของเธอจึงค่อนข้างอบอวบเป็นสาวไซส์ใหญ่ ฉันอยู่ข้างเธอแม่หนูอีฉันอยู่นี่ เสียงยานคังส่งเสียงหัวเราะชวนขนลุกทั้งสองสาวจึงหันขวับไปยังต้นเสียงทันทีและพบว่ามีโต๊ะพยากรณ์เล็กๆโต๊ะหนึ่งตั้งอยู่ที่ซอกของซอยระหว่างร้านขายเสื้อ เมื่อกี้คุณยายเรียกหนูเหรอคะ ธิดาถามออกไปด้วยความไม่แน่ใจนักว่าตนใช้คำสรรพนามเรียกหญิงที่นั่งอยู่หลังโต๊ะพยากรณ์ถูกหรือไม่เนื่องจากหญิงผู้นั้นคลุมผ้าคลุมทั้งกายเห็นเพียงมือเหี่ยวย่นที่กำลังลูบคลำลูกแก้วที่ส่องแสงสีต่างๆบนโต๊ะ ใช่แม่หนูฉันเรียกเธอนั่นแหละเพราะฉันรู้ฉันเห็นเงาดำมหึมาตามหลังแม่หนูมาตั้งนานแล้ว เสียงยานคังชวนขนลุกขนพองเอ่ยขึ้นโดยไม่เงยหน้าขึ้นมาจากลูกแก้วบนโต๊ะ สองสาวได้ยินดังนั้นจึงขยับร่างเข้าหากันโดยอัตโนมัติเอิงรีบพูดขึ้นว่า ยายทักอะไรแบบนี้เงาดำนั่นตามใครนะยาย ตามแม่หนูคนนี้ นิ้วเหี่ยวเหี่ยวชี้มาที่ธิดา ฮะ ธิดาเบิกตากว้างแล้วรีบทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าหญิงชรา เงาอะไรยาย เงาความทุกข์ความโศกดูใบหน้าเจ้าสิเศร้าหมองเศร้าหมองมากเนื้อคู่เนื้อคู่ เสียงของหญิงชราพำพึมออกมาคล้ายคนพูดไม่รู้เรื่องยิ่งทำให้ธิดาเกิดความสงสัยจึงถามอย่างเชิงว่า เนื้อคู่อะไร เจ้ากำลังกังวลใจเรื่องเนื้อคู่เนื้อคู่ หญิงชรากล่าวเนิบนาบ คุณยายรู้ได้ไงว่าหนูกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ ธิดาสารภาพออกมาคำทายทักทำให้เธอเริ่มเชื่อหญิงชราตรงหน้าขึ้นมามากกว่าครึ่ง หือหือข้ารู้ข้าเห็น หญิงชราพยากรณ์ส่งเสียงหัวเราะแหบแห้งยื่นมืออันเหี่ยวย่นลูบไล้สัมผัสกับลูกแก้วส่องแสงได้แล้วเอ่ยต่อไปว่า เจ้าเป็นหญิงดวงแข็งมากดวงแข็งกว่าดวงชะตาของชายบนโลกมนุษย์ ดังนั้นดวงของเจ้าจึงไร้ชายผู้มีบารมีเทียบเท่าได้หือหือไร้คู่ครองไร้คู่ครองอนาถนักอนาถนัก แสดงว่าชาตินี้ทั้งชาติหนูก็ไม่มีผัวน่าสิคะเพราะเกิดมาดวงชะตาแข็งเกินไปธิดาหน้ามุ่ยลงแล้วผุดลุกขึ้นพร้อมกับเอ่ยกับเพื่อนสาวว่าไปกันเถอะเอิงเสียเวลาเสียอารมณ์ เดี๋ยวก่อนสิแม่หนูอย่าใจร้อนข้ามีวิธีแก้ไขเจ้าจะไม่ฟังหน่อยหรือหากเจ้าทำตามที่ข้าบอกไม่ช้าเนื้อคู่ของเจ้าต้องปรากฏตัวแน่ๆหญิงชราพยากรณ์คนนั้นห้ามเด็กสาว ธิดาได้ยินดังนั้นจึงยอมนั่งลงบนเก้าอี้หน้าโต๊ะพยากรณ์อีกครั้ง แก้ยังไงรีบบอกมาเลยเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องห่วงหากว่าสามารถทำให้ฉันมีสามีได้จริงๆฉันจ่ายไม่อั้น หญิงสาวบอกหญิงชราพยากรณ์อย่างจริงจังเพราะเธอกับแม่เข้าวัดทำบุญมาก็เยอะแล้ววันนี้ลองเชื่อหมอดูสักครั้งแล้วกันเผื่อว่าจะสามารถช่วยให้เธอได้พบกับเนื้อคู่จริง ฮ่าฮ่า999 หญิงชราพยากรณ์เลื่อนพานสำหรับใส่ข้าวิชามาตรงหน้าหญิงสาวริมฝีปากซีดๆเหยียดยิ้มภายใต้ผ้าคลุม ธิดามองหญิงชราพยากรณ์แวบเดียวจากนั้นก็หยิบแบงค์พันวางใส่พานโดยไม่ต่อรองราคาเพราะแค่ราคาที่แม่หมอเรียกนั้นขนหน้าแข้งของเธอแทบจะไม่กระดิกด้วยซ้ำฉันต้องทำยังไงบ้างชาตินี้ถึงจะมีคู่ครองกับเขา ธิดารีบถามเมื่อแม่หมอเก็บพานที่รองรับค่าวิชาไปแล้ว หญิงชราพยากรณ์หัวเราะในลำคอเสียงนั้นชวนให้ขนลุกเป็นระยะระยะก่อนหยิบห่อกระดาษเก่าๆออกมาจากเสื้อคลุมแล้วยื่นให้ธิดา เอาไปบูชาสวดคาถาที่เขียนไว้ในนี้ทุกคืน ธิดารับห่อกระดาษมาจากมืออันเหี่ยวย่นของหญิงชราจากนั้นก็แกะดูข้างในห่อพบว่าเป็นรูปปั้นงูสองตัวกำลังกอดรัดกันแน่นบนกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆเขียนด้วยลายมืออ่านยากเธอเดาเอาว่านี่คงเป็นคาถาที่ต้องสวดทุกคืน ทำแค่นี้แล้วจะได้เจอเนื้อคู่จริงๆเหรอ ธิดาถามย้ำ เจ้าต้องหมั่นทำบุญมีจิตใจเมตตาต่อสรรพสัตว์เมื่อใจเจ้าเย็นจิตที่แข็งภายในจะอ่อนลงเมื่อนั้นเนื้อคู่เจ้าจักปรากฏ เสียงแหบแห้งของหญิงชราพยากรณ์กล่าวออกมา เชื่อได้ไหมยายไม่ใช่หลอกเอาเงินกัน free ๆนะ เอิงที่ยืนฟังเงียบๆอยู่นานจึงเอ่ยขึ้นบ้าง นางหนูไม่เชื่อเองก็อย่าลบหลู่หือ หือ เสียงหัวเราะแหบแห้งฟังเหมือนดังมาจากที่ไกลแสนไกลบางคราดังมาจากที่ใกล้แสนใกล้ ในขณะที่ทั้งสองสาวกำลังมองดูรูปปั้นงูบนฝ่ามือของธิดาอย่างพิจารณาดูยังไงยังไงก็เหมือนกับปูนปั้นหลอกเด็กที่เห็นตามตลาดนัด ด้วยความกลัวว่าเพื่อนจะถูกหลอกเอาเงินเอิงจึงโพล่งขึ้นว่า มันเหมือนงูปั้นตามตลาดนัดนะยะ หญิงสาวชะงักไปเพราะหญิงชราพยากรณ์ได้หายไปจากตรงนั้นแล้ว อ้าวยายหายไปไหนแล้วแก ธิดามอกซ้ายขาวเลิกกลักเพราะเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งหญิงชราก็พลันหายตัวไปแล้วเหลือเพียงโต๊ะพยากรณ์ว่างเปล่า นั่นดิ เอิงลูบมือไปตามลำแขนของตนเพราะรู้สึกว่ามีอาการขนลุกขึ้นทั้งตัว เอิงฉันว่าเรารีบกลับกันเถอะ ธิดาฉุดมือเพื่อนให้รีบเดินออกไปจากที่ตรงนั้นทันทีเพราะคิดว่าตนได้เจอกับผู้มีวิชาอาคมจริงๆเข้าให้แล้ว เมื่อสองสาวเดินหายลับไปแล้วหญิงชราพยากรณ์แอบอยู่ใต้โต๊ะก็ลุกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ตามเดิม เธอหยิบจัดชุดให้เข้าที่แล้วไอออกมาคำหนึ่งเพื่อปรับโทนเสียงให้ฟังดูน่ากลัวก่อนจะเอ่ยทักลูกค้าสาวๆรายต่อไปว่า โอ้แม่หนูน้อยดวงเจ้าช่างอาภัพนัก ส่วนใหญ่เหยื่อที่หญิงชราพยากรณ์เลือกจะเป็นผู้หญิงวัยใกล้30ปีเพราะวัยนี้มักจะเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องคู่ครองเป็นส่วนใหญ่และเป็นวัยที่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะยอมจ่ายเงินสำหรับเรื่องเนื้อคู่อย่างไม่รีรอ พลบค่ำ รถของธิดาวิ่งจากตัวเมืองมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านยิ่งรถวิ่งเข้าใกล้บ้านเธอมากเท่าไหร่สองข้างทางยิ่งเต็มไปด้วยป่ารถชัดจากถนนลาดยางเปลี่ยนเป็นถนนลูกรังมีหลุมมีบ่อเต็มไปหมดเธอจึงต้องผ่อนความเร็วลง แสงแดดยามพลบค่ำส่องแสงลงกระทบกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างบนท้องถนนมันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้ามากลำตัวของมันใหญ่มหึมายามสะท้อนกับแสงแดดเกิดแสงระยับตาสะท้อนเข้าดวงตาของธิดาหญิงสาวจึงต้องเหยียบเบรกรถกระทันหัน เมื่อรถจอดสนิทแล้วธิดาจึงรีบวิ่งลงจากรถไปที่ด้านรถเพื่อดูว่าเธอขับรถเหยียบสิ่งชีวิตตนนั้นหรือไม่ เอะ หญิงสาวอุทานออกมาอย่างแผ่วเบาเมื่อพบว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เธอเห็นเมื่อครู่กลับกลายเป็นงูสีทองตัวเล็กๆเท่าฝ่ามือนอนขดแน่นิ่งอยู่ที่หน้ารถเธอ งูตัวเล็กสีทองมีแผลที่ข้างลำตัวของมัน ทำให้เธอรู้สึกสงสารมากกว่าเกรงกลัวอีกทั้งเธอยังจำคำที่แม่หมอบอกได้ว่าต้องเมตตากับสัตว์ ดังนั้นเธอจึงใช้สองมือช้อนประคองมันขึ้นมา เจ้างูน้อยเจ้าบาดเจ็บนี่น่าเดี๋ยวฉันจะพาไปทำแผลที่บ้านนะ ใบหน้าสวยยื่นเข้าไปใกล้ๆเพื่อกระซิบบอกมัน เจ้างูตัวนั้นผงกหัวขึ้นพร้อมกับขู่ฟ่อๆแต่คำขู่ของมันกลับไม่ทำให้เธอกลัวแม้แต่น้อยเพราะตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับรูปงูปั้นตัวเล็กๆที่เธอเพิ่งได้มาจากแม่หมอ จากนั้นธิดาก็นำเจ้างูสีทองตัวเล็กที่ได้รับบาดเจ็บวางไว้ที่เบาะนั่งข้างๆแล้วเคลื่อนรถมุ่งหน้าสู่บ้านป่าของเธอต่อไป เมื่อกลับมาถึงที่บ้านกำนันอ่ำยังไม่กลับมาจากการตามล่าตัวกินไก่ ส่วนแม่สายพินกับคุณยายก็กำลังดูละครน้ำเน่าช่วงหัวค่ำธิดาจึงแอบย่องเข้าไปในห้องนอนตนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แม่และยายบ่นตนเองเรื่องที่ออกไปเที่ยวนอกบ้านทั้งวันอีกทั้งตนได้รับประทานอาหารมาจากในเมืองแล้วจึงตรงเข้าสู่ห้องนอนของตนเองทันที เมื่อมาถึงภายในห้องนอนเธอวางงูสีทองไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งจากนั้นก็นำยาใส่แผลของมนุษย์มาทาให้มัน เจ้างูน้อยสีทองดิ้นพล่านเมื่อถูกยาทาแผลเพราะมันแสบสันไปทั่วทั้งร่างราวกับว่าจะถูกเผา ฟอฟอ ฟอ มันผงกหัวขึ้นขู่เธออีกครั้งแต่หญิงสาวกลับหัวเราะมันพร้อมกับปลอบประโลมงูน้อยว่า เจ้างูน้อยทนหน่อยนะมันเป็นยาฆ่าเชื้อเดี๋ยวก็หายแสบแล้ว เจ้างูน้อยสะบัดหัวไปมาคล้ายกับฟังคำพูดของมนุษย์รู้เรื่อง เมื่อใส่ยาทาแผลให้งูน้อยสีทองเรียบร้อยแล้วหญิงสาวจึงช้อนมันวางลงในตะกร้าที่มีผ้ารองอีกชั้นจากนั้นก็นำตะกร้าไปวางไว้บนชั้นวางของที่อยู่อีกฝั่งของห้อง นอนพักซะนะเจ้างูน้อยตื่นขึ้นมาแผลก็หายแล้ว ธิดาบอกกับมันเบาๆจากนั้นเธอก็เปลื้องเสื้อผ้าออกทั้งตัวเพื่อจะไปอาบน้ำหญิงสาวไม่รู้ตัวเลยว่าเจ้างูน้อยที่หล่อนนำมาด้วยนั้นกำลังจับจ้องเรือนร่างปล่างเปล่าเปลืองของเธอไม่วางตาไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหนเจ้างูน้อยก็มองตามทุกครั้งที่เธอเยื้องย่างอกอวบก็จะไหวกระเพื่อมทำเอาเจ้างูน้อยแทบอยากจะกระโดดลงไปฉกสักทีสองที ยามเมื่อเธอหันหลังสะโพกงอนงามของเธอก็อดความกลมกลึงที่พายออกจนหน้าเข้าไปอัดกระแทกสักป๊าบสองป๊าบเรียวขายาวยามก้าวเดินแต่ละก้าวนั้นก็ช่างดูเร้าใจจนอยากจะลูบไล้เล็มเลียแล้วจับมันแยกออกจากกันเสียยิ่งกระไร หลังจากอาบน้ำและแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยธิดาจึงปีนขึ้นเตียงนอนเธอไม่ลืมที่จะหยิบเอาห่อกระดาษเก่าๆที่ได้มาจากแม่หมอขึ้นมาด้วย ร่างสวยจัดหมอนให้วางตรงหน้าก่อนที่จะก้มลงกราบพระเมื่อสวดมนต์จบเธอก็แกะห่อกระดาษออกวางรูปปั้นงูพันกันไว้ที่ใต้หมอนจากนั้นก็ตั้งใจบริกรรมคาถาเรียกเนื้อคู่ที่เขียนในกระดาษ โอมจะมะละ นะ นอลูสอดูจะมะ นะ ปุเพวสันนิวาสา นะ โอมเพียง ในขณะที่หญิงสาวกำลังท่องคาถาให้ครบสามจบนั้นงูน้อยบนตะกร้าก็ยืดตัวขึ้นส่ายหัวไปมาพร้อมกับส่งเสียงฟ่อ ฮ่าฮ่า ดวงตาของหญิงสาวปรือลงจากนั้นริมฝีปากสวยก็อ้าปากหาว ทำไมวันนี้ง่วงเร็วจัง ธิดาขยี้ตาตนเองแล้วสะบัดหัวไปมาเพื่อไล่ความง่วงปกติเธอต้องท่องโลกโซเชียลบนมือถือเสียก่อนหากไม่ค่อนคืนก็จะไม่ยอมหลับแต่วันนี้เธอกลับรู้สึกเพลียและง่วงเป็นพิเศษ สงสัยเป็นเพราะว่าวันนี้ขับรถไปช้อปปิ้งในเมืองเกือบ100 กิโลแน่ๆริมฝีปากบางพึมพำจบก็อ้าปากหาวอีกรอบก่อนทิ้งตัวลงนอน งูน้อยสีทองเมื่อมั่นใจแล้วว่าหญิงสาวบนเตียงหลับไปแล้วมันก็ค่อยๆเลื้อยลงมาจากตะกร้ายิ่งเลื้อยเข้าใกล้หญิงสาวมากเท่าไหร่ร่างของมันก็ยิ่งขยายขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น เสียงฟ่อๆคล้ายครางหลุดออกมาจากปากของงูสีทองซึ่งบัดนี้มันมีขนาดใหญ่พอๆกับมนุษย์ผู้หนึ่งหัวของมันส่ายไปมาเหนือร่างสุดเย้ายวนบนเตียง เนื้อผ้าซาตินบางเบาห่อหุ้มความสวยเอาไว้ชุดที่เธอสวมนั้นคล้ายกับชุดกระโปรงตัวยาวที่สวมคลุมตลอดทั้งตัวด้านบนเป็นเสื้อสายเดี่ยวบางช่วงเว้าลงจนเห็นเนินอกขาวผ่องเนื้อผ้าซาตินเรียบลื่นแนบไปกับส่วนนูนส่วนโค้งทำให้เห็นเนินภูเขาสองลูกมีปลายยอดแหลมตั้งชันชัดเจนเจ้างูสีทองตัวใหญ่ถึงกับกลืนน้ำลายเฮือก หัวของมันโน้มลงเข้าใกล้หญิงสาวมากขึ้นแล้วไล้สัมผัสไปตามใบหน้าสวยที่ยังคงหลับตาพริ้ม อือ ธิดาครางออกมาเบาๆทั้งที่ยังหลับตาเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆลื่นๆลากไล้ไปตามแก้มแล้วเลื่อนไปที่ซอกคอค่อยๆอ้อยอิ่งอยู่ตรงแอ่งชีพจรแล้วเลื่อนลงต่ำเรื่อยๆจนถึงกลางอก กลิ่นกายของเจ้าช่างบริสุทธิ์นักแม่สาวน้อยหืด หืด เสียงฟ่อๆของงูหนุ่มดังแผ่วๆขณะที่มันเคลื่อนกายอันยาวเฟื้อยต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเลื้อยตัวไปตามเรียวขาของหญิงสาวราวกับว่ากำลังใช้ฝ่ามือลูบไล้เรือนร่างอันสวยงามอย่างเป็นเจ้าข้าวเจ้าของผิวของเธอช่างขาวผุดผ่องเปล่งราวกับน้ำนม คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดเสียด้วยเป็นคืนที่ข้าจักต้องผสมพันธุ์ สิ้นคำเจ้างูหนุ่มก็เลื้อยเข้าไปใต้กระโปรงของธิดามุ่งสู่พุ่มกุหลาบป่าอันสวยงาม ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธันวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ ธิดาเธอหลับตาพริ้มใบหน้าสุกซ่านลอยล่องอยู่บนเวหาราวกับว่านานชั่วกับชั่วกัน แฮกแฮกอานางมนุษย์เจ้าตอดรัดแน่นยิ่งกว่างูตัวเมียอีก งูหนุ่มโน้มใบหน้าหล่อเหลาลงไปจูบที่หน้าผากเธอเบาๆราวกับจะให้รางวัลแล้วพลิกร่างลงนอนเคียงข้างหญิงสาว เมื่อลมหายใจเริ่มเป็นปกติหญิงสาวจึงเริ่มขยับตัวแต่กลับถูกงูหนุ่มกอดไว้ ดิ้นแบบนี้แสดงว่ามีแรงให้ข้าผสมพันธุ์เจ้าต่ออีกสักรอบใช่หรือไม่ งูหนุ่มกระซิบข้างหูแล้วฉวยโอกาสขบลงเบาๆที่ใบหูนางทำเอาหญิงสาวขนลุกซู่ขึ้นทั้งตัว งึกเมื่อกี้ท่านเรียกว่าการผสมพันธุ์หรือ ธิดายอมนอนนิ่งๆให้งูหนุ่มกอดเพราะเธอก็รู้สึกดีไม่น้อยที่ได้สัมผัสเสียดสีกับแผงหน้าอกกำยำอีกทั้งใบหน้าของเขายังหล่อเหลากว่ามนุษย์ธรรมดาที่หล่อนเคยเห็นมาเสียอีก ใช่ข้ามักจะผสมพันธุ์กับงูตัวเมียในยามนี้ เสียงทุ้มเอ่ยขณะที่ลากไล้ลิ้นร้อนไปตามแนวสันหลังของหญิงสาว งือ ธิดาสะกดกลั้นความเสียวซ่านไว้ภายในเมื่อรับรู้ถึงลิ้นร้อนที่ลากไล้ไปทั่วแผ่นหลัง งั้นฉันก็เป็นเมียงูแล้วนะสิ ธิดาเอ่ยเสียงพร่าสั่นมือน้อยกำผ้าห่มแน่นเจ้างูยักษ์ตนนี้ปลุกเร้าอารมณ์ของเธออย่างร้ายกาจ ใช่เป็นเมียงูข้าเป็นผัวเจ้า เสียงทุ้มเอ่ย ผัวท่านคือผัวของฉัน คำว่าผัวดังสะท้อนกลับไปกลับมาในโสตประสาทของธิดานี่สินะสิ่งที่เธอโหยหามาเกือบ30 ปีในที่สุดคืนนี้เธอก็มีผัวแล้วแม้ว่าเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งงูแต่หล่อนก็ไม่ได้ใส่ใจขอแค่เขาปรนเปรอหล่อนให้ถึงใจแบบนี้ทุกคืนก็พอแล้ว หญิงสาวบดเบียดร่างกายตนกับแผงอกแกร่งทำให้ฝ่ายนั้นครางฮือในอกด้วยความร้าวรานสุดที่จะอดกลั้น คืนนี้ข้าจะผสมพันธุ์เจ้าทั้งคืน งูหนุ่มกระซิบบอกขณะพรมจูบลงที่ซอกคอซึ่งตอนนี้เธออยู่ในท่านอนตะแคง งึกรีบเถอะค่ะฉันอยากเป็นเมียงูอีกสักรอบ ธิดาครางกระเส่า ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธันวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ หลังจากปรนเปรอกันละกันจนถึงใจทั้งคู่ก็นอนกอดก่ายกันหลับไป ก่อนถึงรุ่งสางเจ้างูยักษ์ก็สลึมสลือตื่นขึ้นมา นางมนุษย์ยังคงนอนหลับเป็นตายเพราะการผสมพันธุ์ที่แสนหนักหน่วงในคืนที่ผ่านมา มันเองก็ใช้พลังงานไปมหาศาลบวกกับการถูกลูกปืนยิงจนเกิดแผลทำให้สูญเสียพลังงานไปมาก ดังนั้นมันจึงเลื้อยลงจากเตียงออกไปนอกห้องนอนมุ่งหน้าสู่ห้องครัวเพื่อหาอะไรกินเพิ่มพลังหน่อย สายมากแล้วธิดายังคงหลับตาพริ้มริมฝีปากแย้มนิดๆคล้ายกับว่ากำลังฝันดี ก๊อกก๊อก ก๊อก เสียงเคาะประตูห้องนอนดังลั่นหญิงสาวบนเตียงจึงเริ่มขยับตัว ธิดาเอ๋ยธิดาตื่นได้แล้วลูกลงมากินข้าวเช้าได้แล้ว คุณนายสายพินตะโกนเรียกลูกสาวอยู่หน้าห้องด้วยความเป็นห่วงเพราะวันนี้ลูกสาวของเธอตื่นสายมากจนผิดปกติ อือ ธิดาส่งเสียงครางในลำคอคำหนึ่งงัวเงียลุกขึ้นเพราะเสียงแม่ที่ดังลั่นอยู่หน้าประตู จ้า แม่ เธอตอบกลับไปทั้งๆที่ยังไม่ลืมตา มีชีวิตอยู่ก็ดีแล้วฉันนึกว่าแกนอนตายไปแล้วรีบลงมานะพ่อเองรอทานข้าว คุณนายสายพินถอนหายใจอย่างโล่งงอกที่เสียงภายในห้องตอบกลับมา จากนั้นเธอก็เดินลงไปที่ห้องอาหารเพื่อตั้งโต๊ะรอสามีและลูก ธิดาอ้าปากหาวอดแล้วขยี้ตาเพื่อไล่ความง่วงความทรงจำเริ่มไหลเข้าสู่สมองเมื่อคืนเธอเพิ่งจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนนี่น่า ผัว คำพูดหลุดออกมาจากปากขณะที่หันซ้ายหันขวามองหางูหนุ่มสุดหล่อเมื่อคืนแต่ก็ไม่พบเงาร่างใด ฮ่าฮ่า หรือว่าฉันฝันไป ธิดาเริ่มไม่แน่ใจจึงรีบถลกเสื้อผ้าออกสำรวจร่างกายตนเองก็พบว่ามีรอยจูบขมเม้มของงูหนุ่มภาพการร่วมรักเมื่อคืนหวนกลับมาอย่างแจ่มชัดในสมองทำเอาใบหน้าเธอร้อนผาหัวใจพองโตจนรู้สึกแช่มชื่นอย่างประหลาด ไอ้ยอยการมีผัวมันดีแบบนี้นี่เอง ธิดายืนบิดไปมาจากนั้นก็รีบไปส่องดูที่ตะกร้าเผื่อว่าเจ้างูยักษ์กลายเป็นงูน้อยสีทองแล้วแอบซ่อนอยู่ในนั้น ผัวจ๋า หญิงสาวเรียกมันเสียงหวานขณะชะโงกหน้าดูในตะกร้าแต่แล้วเธอก็พบเพียงความว่างเปล่า ผัวหายไปไหนแล้ว ธิดาเดินหาจนทั่วทั้งห้องก็ไม่พบ ดังนั้นเธอจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบเดินลงไปข้างล่างเผื่อว่ามันจะแอบเลื้อยออกมานอกห้องนอน ธิดารีบซอยเท้าเข้ามาในห้องอาหารขณะที่ทุกคนนั่งรอรับประทานอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตา แม่พ่อเห็นงูตัวเล็กๆสีทองไหม หญิงสาวรีบร้องถามทั้งๆที่ตัวยังไม่ถึงโต๊ะอาหารจนคนเป็นแม่ต้องเอ็ดลูกสาวอีกรอบ เอะอะไรมาทานข้าว ผัวหนูเอ้ยงูของหนูหายไปค่ะพ่อกับแม่เห็นงูตัวเล็กๆสีทองทองไหม ธิดายังไม่ยอมนั่งระร่วมโต๊ะอาหารเพราะเธอร้อนใจที่หาผัวงูไม่พบ งูสีทองตัวเล็กไม่เห็นหรอกเห็นแต่ไอ้ตัวกินไก่ที่มันลอบเข้ามากินไข่ในครัวเมื่อเช้านี้ คุณนายสายพินตอบลูกสาว ฮะ ธิดาขมวดคิ้วเข้าหากันแล้วขยับเข้าไปใกล้โต๊ะอาหาร ใช่พ่อว่ามันต้องเป็นไอ้เห่าตัวนั้นแน่ๆที่พ่อกำลังตามล่ามันอยู่นึกไม่ถึงว่ามันจะมานอนหมดแรงอยู่ที่ในครัวของเราฮ่าฮ่า กำนันอ่ำหัวเราะออกมาคล้ายกับกำลังสะใจอะไรบางอย่าง ใช่สงสัยจะถูกล่าจนหิวโซแล้วหมดแรงหน่อยแน่แอบมากินไข่ในตู้เย็นของเราไปจนหมดถาด คุณนายสายพินพูดด้วยความโมโหเมื่อนึกถึงไข่ถาดนั้นที่เธออุตส่าห์ซื้อมาเก็บไว้ทำอาหารแต่ถูกเจ้างูตัวนั้นกินหมดเกลี้ยงภายในวันเดียว พ่อก็เลยใช้อีโต้ฟันฉับลงหัวมันเลยฮ่าฮ่ามันจะได้ไม่ไปขโมยไก่ที่ไหนกินได้อีก กำนันอ่ำหัวเราะออกมาพร้อมกับยืดอกขึ้นอย่างภาคภูมิใจที่สามารถล่างูยักษ์ที่มาก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านได้ ว่าไงนะคะ ธิดาหน้าซีดถามเสียงหลงหัวใจของเธอหล่นไปที่ตาตุ่ม พ่อฆ่างูตัวนั้นแล้วจับมันต้มยำ กำนันอำประกาศก้องให้กับชัยชนะของตนเมื่อวานเขายิงปืนเฉียดมันไปนิดเดียวมันจึงหนีรอดไปได้เขากับชาวบ้านช่วยกันออกตามล่างูเห่าจนดึกดื่นก็ตามตัวมันไม่พบแต่นึกไม่ถึงว่าพอรุ่งสางมันจะมานอนสลบสลายให้เขาจัดการมันถึงในบ้านช่างเป็นโชคดีของเขาแท้ ฮ่าฮ่า ธิดาถึงกับเขาทรุดส่วนเซ่นั่งลงบนเก้าอี้ค่อยๆชะเง้อมองดูในถ้วยต้มยำมีท่อนงูสีทองถูกหั่นเป็นชิ้นๆเธอยังจำแผลที่เธอบรรจงใส่ยาให้มันได้ โทษผัวจ๋าเพิ่งจะเป็นผัวฉันได้คืนเดียวเองตอนนี้ไปนอนเล่นในน้ำซุปซะแล้วเฮ้อ หญิงสาวพึมพำออกมาอย่างอ่อนแรง บ่นอะไรมากินข้าวดูสิกับข้าวเย็นหมดแล้ว ยายซึ่งนั่งรับประทานอยู่เงียบๆมานานบอกหลานสาว พะผัวฮือฮือไม่น่าเลยฮือฮือผัวขา ธิดาร้องให้โฮออกมาคนทั้งบ้านต่างตื่นตะลึงเพราะอยู่ๆลูกสาวคนเดียวก็ร้องให้คร่ำครวญถึงผัว แม่แม่พวกเรากดดันมันเรื่องผัวจนมันเครียดมากไปหรือเปล่า กำนันอ่ำกระซิบกระซาบกับภรรยา นั่นสิอยู่ๆก็ร้องหาผัวแบบนี้เรื่องหาผัวเราไม่ควรเร่งรัดลูกมากไป คุณนายสายพินมองลูกสาวด้วยความเป็นห่วง ส่วนคุณยายนั้นเมื่อได้ยินหลานสาวร้องให้หาผัวก็เอ็ดขึ้นว่า อู้ว่าอยากได้ผัวก็ต้องกินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงวิ่งไล่จับเขา ธิดาเช็ดน้ำตาออกจากแก้มเธออยากจะตะโกนออกไปนักว่า หนูอุตส่าห์เก็บผัวมาได้หนึ่งตัวแต่กลับถูกพ่อฟันฉับเดียวตายไปแล้ว แต่ก็เกรงว่าคนอื่นจะหาว่าเธอบ้า เธอจึงจำยอมนั่งกินข้าวเงียบๆพร้อมกับทำใจชาตินี้ทั้งชาติคงหาผัวไม่ได้แน่แล้ว จบบริบูรณ์ ผลงานเขียนของนามปากกา X-Zeed ในเครือสำนักพิมพ์bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวอีโรติกคอมเมดี้หักมุม สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธันวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง